สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแล้วก็มาทำงานหลังจากที่เที่ยวมาทั้งวันไม่ได้ทำงานนะครับ
อืม
มาทำงาน
หนูอุตส่าห์บอกให้เราทำกัน
ตอน ห้าโมง
ข้าวไว้
พร้อม
กิน
อ่ะเตะ เตะ
มามา
เตะ เออ
อ่า
อัดคลิปเป็นธรรมชาติมากนะครับ
ทำไว้ไง
ทำงานพร้อมกับครอบครัวนะฮะ
ไม่ต้องละไม่ต้องละจ๋าให้มาไว้เดี๋ยวไว้วันอื่นจ๋า
คือเรามา ช้อปปิ้งอสังหากันอุปกรณ์ที่เราจะช้อปปิ้งก่อนหน้านี้เรา
ค่ะ มา
survey สำรวจแล้วก็คุยกันมาแล้วนะ
มาไม่มามา
วันนี้ตกลงว่าจะซื้อขายแล้วนะ ก็ยังลังเลอยู่นะครับว่าเขาจะขายเราจริงไหมนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยถูกมากคาดว่าจะได้กำไรเยอะอยู่จากทรัพย์นี้นะอุปกรณ์ที่เตรียมมาก็คือหนึ่งเลยครับโน้ตบุ๊กแล้วก็กระดาษเครื่องปริ้นอยู่ข้างหลังนะครับ
อ่า อุ้ย แบ่งกัน เปล่าเครื่องปริ้นมาเลยเหรอ
เรา ใช่ครับเอาเครื่องปริ้นมาเลยฮะเป็นมืออาชีพ
ตาย
<laughs> เพราะว่าเราจะทำให้มันจบทีเดียวนะครับ พอเราขนเครื่องเราเตรียมความพร้อมแล้วเนี่ย เราไม่ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะถึงขั้นแบกเครื่องปริ้นมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จบไหมนะครับหรือไม่จบนะฮะโอเคบ๊ายบายครับ
จบไหม บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกัน
ครับ
เย้
เย้ สำเร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เข้าไปคุยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวเป็นเจ้าของอสังหาอีกหนึ่งหลังแล้ว เราเนี่ยเตรียมพร้อมมากเลย
เขาทำดีๆ
แต่สิ่งที่เราลืมเตรียมคือ อะไรรู้ไหม
ที่มันสำคัญที่สุดอะค่ะ
สำคัญที่สุดลืมอีกแล้วบัตรประชาชนทำสัญญาเรียบร้อย แต่ลืมบัตรประชาชนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมบัตรประชาชนนะครับ
เตรียมทุกอย่างอะค่ะยกเว้นอันเนี้ยค่ะ
โอเค ใช่ใช่อ่าบัตรประชาชนโอ้โหเตรียมทั้งเครื่องปริ้น แต่พร้อมห่าวจ้อปะปาใครเซอร์
มา ตกม้าตายตรงเนี้ยแหละ
โอเค คราวหน้านะครับจะไม่ลืมบัตรประชาชนนะครับ รอบนี้ไม่ลืมเงินด้วย โอเค ผมขับรถก่อนดีกว่านะ บ๊ายบาย มันมีเบรกไหมเนี่ย อันฟามีเบรกไหม